ฮัลโหล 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 สวัสดีชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ สวัสดีลูกค้า beautytdeddj ด้วยค่ะ หายหน้าไปนานนะคะ ก็กลับมาทักทายแล้ว แองจี้เพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ ตอนนี้ก็ไปถ่ายรายการ Most New มานะคะ ยังไงก็ไปติดตามได้ละกันเป็นรายการข่าวค่ะ ทางช่องอวพชนะคะ เป็นองค์การพิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะคะ อย่างงานที่จัดที่ไบเทคที่ผ่านมาเกี่ยวกับชีววิทยา เชื่อเปล่าว่าแบบคนไทยเก่งมากค่ะ ที่แบบหานวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิว เรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการแพ้ยาด้วยนะคะ ซึ่งจะแบบมีแบบเครื่องตรวจจับที่สามารถแบบใช้ผลเลือดเนี่ยของคนไข้เข้าไปในเครื่อง และสามารถบอกได้เลยว่าคุณแพ้ยาในกลุ่มตัวไหนบ้างเนี่ยนะคะ ก็คนไทยคิดค้นเองซึ่งเก่งมาก แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการอัดเกี่ยวกับเรื่องของการแพ้ยา แต่ว่าวันนี้เนี่ยแองจี้ได้ไปมีโอกาสสัมภาษณ์ของคุณหมอนะคะ ที่เขาเป็นคนคิดนวัตกรรมไบโอพลาสมาค่ะ ซึ่งเป็นการดูแลผิวหน้านี่แหละ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามเอาละกันนะคะ ทางช่อง พี เอส ไอ เก้าสิบสี่ นะคะ ต้องมีจานดำนะถึงดูได้ ส่วนวันนี้ก็อย่างที่บอกไปเพิ่งอัดรายการเสร็จค่ะ ก็ อยากจะมาพูดถึงเรื่องของผิวแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเออแองจี้หายไปนานอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรหรือเปล่า หายไปที่หายไปเพราะว่าก็ปวดท้องอ่ะ ผู้หญิงคงน่าจะรู้เนาะเวลาเป็นแบบวันนั้นของเดือนอะไรอย่างเงี้ยปวดมากเลยก็เลยแบบเออไม่ค่อยได้แบบถ่ายรูปหลั่นล้าสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังยังยังโอเคอยู่ดีอยู่นะคะอ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า ผิวจากที่รู้สึกว่าคลิปที่แล้วจะพูดถึงเรื่องของการกินคอลลาเจนใช่ป่ะคะ หรือว่าอาหารเสริมผิวไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแองจี้ก็ได้นะคะ ก็ไปหาทานละกันเกี่ยวกับอาหารเสริม เพราะว่าอย่างที่บอกไป ถ้ามันเป็นอาหารเสริมที่เป็นของแท้จริงๆนะนะคะ มันก็จะให้ประโยชน์กับร่างกายของเราไม่มีให้โทษนะคะ แล้วก็จะไม่สะสมไม่ทำลายตับไตไส้พุงของคุณด้วยแต่ว่าวิธีการที่จะทำให้ผิวขาวใสหรือสุขภาพดีมันก็มีหลายวิธี อย่างเมื่อครั้งที่แล้วบอกให้วิธีกินเนาะ ครั้งนี้มาถึงวิธีทากันบ้างดีกว่าค่ะ แองจี้เป็นคนติดโลชั่นมากๆ เวลาอาบน้ำเสร็จแล้วหลังอาบน้ำจะต้องทาโลชั่นตลอด ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อละกัน ตัวนี้เป็นตัวที่ ถือว่าเป็นตัวที่โปรดปรานที่สุดแล้ว นี่เลยกับ Triple White Body Lotion นะคะ นี่อ่ะให้ดูเห็นชัดๆเลย ตัวนี้ Triple White คืออะไร Triple White ก็คือมันมีส่วนผสมของอาตัวที่มันทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสถึง สาม ตัวด้วยกัน หนึ่ง เลยนะคะ วิตามินซีจากแอปเปิลเขียว แล้วกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแอปเปิลอ่อนๆด้วย แล้วก็มีกลูตาไทโอน รวมไปถึงกับคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีในส่วนของหัวเชื้อมหาดด้วยที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยปรับสีสว่างขึ้นแล้วก็กระชับด้วยนะคะอ่ะอยากรู้ว่าแบบเออมันมันดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสังเกตผิวของแองจี้ตามรูปต่างๆละกัน เพราะว่าอ่าก็ก็เป็นคนที่ชอบดูแลผิวอยู่แล้วแหละเออเป็นแบบถึงขนาดที่แบบโรคจิตเลยก็ว่าได้นะคะ นี่เลยง่ายๆนะคะ การใช้ก็มันเป็นแบบนี้ค่ะ ขวดสุญญากาศนะคะ นี่ ก็หนึ่งขวดมีหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ สามารถบีบบีบให้ดูเลยนี่ บีบให้ดูแล้วก็เดี๋ยวทาให้ดูเลยดีกว่า มันซึมไวมาก และที่สำคัญคือกลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ เนี่ย ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอน แล้วก็ที่บอกไปว่าไอตัวสำคัญที่สุดก็คือมหาด มหาดมันจะทำให้ผิวคุณกระชับขึ้นด้วย แล้วก็ความเย็นของมหาดซึ่งมันเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยเกิดความชุ่มชื้น กักเก็บน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็จะช่วยปรับให้ผิวของคุณเนี่ยขาวใสขึ้นมา ลองดูละกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของแองจี้ก็ได้ ไปของแบบว่ายี่ห้ออื่นหรือตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสนใจก็สอบถามมาแบบว่าใน inbox ของ Facebook ก็ได้ หรือว่าใน ไลน์ beautytdeddjAngiean ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองคุยกันเข้ามาละกันเนาะ ไปแล้วมาทักทายแค่นี้ละค่ะ ยังไงค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีละกัน ส่วนเดี๋ยวแบบคลิปหน้าจะเอาเรื่องราวอะไรมาแบบพูดคุยกันยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ให้ดูนี่ ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้เรื่องแล้วนะ ผิวเราก็จะแบบปรับดีขึ้น อย่างนี้จริงๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย